เป็นหนึ่งในสนามเลือกตั้งที่มีการแข่งขันสูงนะคะ มีการหาเสียงอย่างเข้มข้นค่ะ โดยวันนี้พรรคชาติพัฒนากล้าเปิดนโยบายพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาและภาคอีสาน บอกว่าจะนำโคราชเนี่ยเข้าสู่ยุคทองด้วยการยกระดับทั้งเรื่องของเศรษฐกิจคมนาคมรวมถึงการท่องเที่ยวนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งพรรคที่ต้องจับตามองคือพรรคก้าวไกลครับใช้ช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ลงพื้นที่หาเสียงนำโดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับลงพื้นที่หาเสียงอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิพร้อมชี้บอกว่าวงจรชีวิตคนอีสานต้องทำงานหนักเพื่อคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องเร่งแก้ปัญหาปากท้องในระดับโครงสร้างรวมถึงปัญหาทุนผูกขาดด้วยครับ เวทีปราศัยของพรรคก้าวไกลที่จังหวัดชัยภูมินำโดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าและก็ผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสชัยภูมิแล้วก็ย้ำนโยบายที่เน้นแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างครับ นายธนาธรระบุบอกว่าพรรคก้าวไกลไม่เคยสัญญาที่จะนำโครงการต่างๆมาลงในพื้นที่แต่ว่าพรรคมุ่งเสนอปลดล็อกท้องถิ่นปฏิรูประบบราชการแก้ปัญหารัฐราชการรวมศูนย์พร้อมทั้งนำงบประมาณและก็อำนาจกลับมาอยู่ที่ตำบลและก็จังหวัดเพื่อให้คนท้องถิ่นดูแลกันเอง นอกจากนี้ยังมีการชูนโยบายหลักนะครับก็คือการแก้ไขปัญหาทุนผูกขาดแก้ไขรัฐธรรมนูญ
แต่เราไม่เคยพัฒนาการขนส่งสาธารณะให้ประชาชนเลย ให้ประชาชนดิ้นรนกันไปเอง
แล้วก็ปฏิรูปกองทัพเพื่อนำทหารออกจากการเมือง พร้อมย้ำนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องทำให้บ้านเมืองเนี่ยเป็นประชาธิปไตยด้วยการสร้างกลไกป้องกันไม่ให้เกิดการรัฐประหารโดยก้าวแรกก็คือการยกเลิกระบบเกณฑ์ทหารนะครับ
ขณะที่พรรคชาติพัฒนากล้านำโดยนายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภประธานพรรคพร้อมกับแกนนำค่ะ ไปเปิดเวทีปราศัยที่จังหวัดนครราชสีมา พร้อมกับเปิดตัวนโยบายโคราชโนมิกส์มุ่งยกระดับจังหวัดนครราชสีมาให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ คมนาคม และการท่องเที่ยวในภาคอีสาน นายสุวัฒน์ย้ำนะคะว่าพรรคชาติพัฒนากล้ามีฐานการเมืองอยู่ที่ภาคอีสาน โดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมา พรรคจึงได้ออกแบบแนวคิดนโยบายเพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งทางด้านเศรษฐกิจ และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาและภาคอีสาน คาดหวังค่ะว่าจะนำยุคทองของโคราชกลับคืนมา ด้วยการดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาลงทุนในพื้นที่ค่ะ